ชีวิตยิ่งเดินทางยิ่งมีเรื่องราว
สร้างคน สร้างการเรียนรู้ สร้างความยั่งยืน สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนปากช่องพิทยาคม โรงเรียนปากช่องพิทยาคม ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2537 ตั้งอยู่บ้านป่าไผ่ ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ประมาณ 50 ไร่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 559 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 39 คน บริหารงานโดย นายชาติเงินจังหรีด ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวทัศนายงคำชา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และหัวหน้าฝ่ายทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ นางสาวปิยนุช มลาวาด หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป นายจิรพงษ์เนียมจ้อย หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นายอัคเดช สิมาตา หัวหน้าฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน และนายวิหารยิ้มจอหอ หัวหน้าฝ่ายบริหารส่งเสริมและบริการ ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ได้พัฒนาโรงเรียนด้วยหลักการบริหาร 5 ช โมเดล ชที่ 1 ชัดเจน ชที่ 2 เชี่ยวชาญ ชที่ 3 ชื่นชม ชที่ 4 ชาติพัฒน์ และชที่ 5 ชัชวาล หลักสูตรโรงเรียน 1. หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 2. หลักสูตรลักษณะพิเศษ ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ และด้านอาชีพ ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ วิทยาศาสตร์ ด้วยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ภาษาต่างประเทศ ด้วยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านอาชีพ ด้วยความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคสุรนารี มีหลักสูตรทวิศึกษา และหลักสูตรระยะสั้น
โรงเรียนของเราได้นำระบบสารสนเทศมาช่วยเหลือผู้เรียนตามความสามารถและความถนัด
กิจกรรมส่งเสริมกลุ่มวางใจ ส่งเสริมทักษะด้านวิชาการ ด้านกีฬา ศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมส่งเสริมกลุ่มห่วงใย จัดกิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา และกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมพัฒนากลุ่มใกล้ชิด จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียน แก้ไขปัญหาเด็กที่ติดศูนย์ ร มศ. 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา 2566 2. นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปี 2566 มีค่าเฉลี่ยดังนี้ 3. นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการ กีฬา และทักษะด้านอื่น ๆ ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม ครูและบุคลากรได้รับการยอมรับ และเป็นผู้นำองค์ความรู้ ทักษะการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝาก
ขอย้ำว่า ปากช่องพิทยาคมมีดีมากกว่าที่กล่าวมา
ที่นี่ยังเป็นดินแดนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยร่องรอยของประวัติศาสตร์
อาหารอร่อย มีธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ให้เลือกเช็คอินอีกเพียบ
จนทำให้รู้สึกว่า
ช่างโชคดีที่ได้มาเรียนปากช่องพิทยาคม
ช่างโชคดีที่ได้มาเรียนปากช่องพิทยาคม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ